รถยนต์ต่อไปท่านเข้าไปนั่งไม่ต้องสตาร์ทครับสตาร์ทเครื่อง ไปทำงาน แวะกินก๋วยเตี๋ยว มันรับเสียงสั่งของเราได้ครับนี่ต่อไปเป็นงี้นะและต่อไปรถยนต์เนี่ยไม่ใช่แค่เราคุยกับเขาได้เขาจะคุยกลับมาที่เราได้ด้วยครับ อันนี้น่ารักเพราะปัจจุบันรถคุยกับเราไม่ได้แต่ท่านก็ยังคุยกับรถอยู่ใช่ไหมครับ อันนี้ลองเลิกเสร็จแล้วท่านกลับไปที่รถลองสตาร์ทไม่ติดดูสิ จะคุยไหมล่ะ สตาร์ทแช่เป็นอะไรนักหนา ก็ดีๆอยู่ว่า ถ้ามันคุยได้มันคงบอกก็กูเสียก็กูเสียก็กูเสียมันก็คงเป็นอะไรเลยอะไรก็คุยกันในรถเนี่ยก็จุ้งกระจิ้งอยู่เนี่ยนะฮะก็ดูน่ารักดีครับอย่างต้องสมบูรณ์ครับ ท่านจะทำงานได้อย่างไรจะเรียนได้ยังไงถ้าสุขภาพไม่ดีเข้าโรงพยาบาลจีบหมอจีบพยาบาลพอครับ ทานอาหารทานให้มีสุขอนามัยอาหารชนิดหนึ่งที่ผมแนะนำไปเลยครับเพราะทุกตัวน่าจะปลอดภัยเนื่องจากทุกตัวเนี่ยมีอย.กำกับ อาหารชนิดนั้นก็คือหอย หอยทุกตัวเนี่ยปลอดภัยครับ เพราะทุกตัวมีอย.กำกับ
จริงเปล่ามีออย
หออย.
หอย
หอย ไปทานมันซะ
หออยหอย
เป็นอะไรอย่ามาโทษผมก็แล้วกันเนี่ยนะครับ เมื่อสุขภาพดีคนไทยต้องมีวินัยเพิ่มครับทำอะไรมีวินัยก็ใจแท้ไม่ใช่ตามใจ ข้ามถนนก็ข้ามทางม้าลายไฟแดงก็หยุดไฟเขียวก็ไป บางคนนี่ทางม้าลายนี่ไปข้ามนู่นถามทำไมไปข้ามตรงนู้นเพื่อถูกชนแล้วกระเด็นมานอนตรงนี้พอดี วางแผนอะไรขนาดนั้นเนี่ยนะครับนะข้ามให้ตรงทางม้าลายเดินสักหน่อยนะครับตลาดอยู่นี่ออกมาก็เดินสักนิดหนึ่งแล้วค่อยไปข้ามบางคนไม่อะขนาดป้ายปักอยู่นะข้ามถนนนี้ถูกปรับ
รู้แล้วรู้แล้ว
วัยรุ่นบางคนต้องฟังเพลงอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม เพลงนี้มีอำนาจมากนะครับผมฟังเพลงมาเพลงหนึ่งล่าสุดเลย แต่แม้ตอนนี้ก็เออก็ถือโอเคนะเพราะผมซื้อเทปเขาเลยอ่ะแล้วฟังอยู่เพลงเดียวเลยไม่น่าเชื่อครับ คือดูมิวสิกวิดีโอในทีวีแล้วมันโดนใจอ่ะ
เพลงอะไรนะ
เพลงทานข้าวกันไหมโอ้โหชอบ เป็นไงไม่รู้ คือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เคยได้ยินนะผมร้องเป็นไตเติ้ลหน่อยนะครับหิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง ถ้ายังทานข้าวกันหน่อยได้ไหม
อืม
มีเรื่องจะคุยกับเธอ เรื่องราวไม่สบายใจ จึงเก็บเอาไว้อยากให้เธอได้รู้อะไรอย่างเงี้ยเพลงเนี้ยขึ้นต้นอย่างนี้นะเจอแฟนตอนเย็นรู้ว่าแฟนหิวข้าวเชิญทานข้าวก่อนมาเร็วเร็วหิวใช่ไหมทาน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 
เออ
พอตอนกลางเพลงครับอิ่มแล้วใช่ไหม เอาแล้วนะเธอจำไว้มื้อเนี้ยมื้อสุดท้าย เธอไปเดินกับใครบ่อยนะอย่านึกฉันไม่เห็น ฉันเริ่มทนเธอไม่ได้ไอ้เธอก็ไม่รู้จักพอ ถ้าต่อไปนี้ก็อย่ามาเจอกันอีกเลยไปไกลๆจากชีวิตฉันผู้หญิงไปเลยครับผู้ชายลุกขึ้นคาชามข้าวแล้วงง อะไรวะมีการเรียกกินข้าวแล้วบอกเลิกอ่ะคิดดูว่าแล้วกัน ฉลาดมากนะผู้หญิงคนเนี้ยเจอแฟนตอนเย็นรู้ว่าแฟนหิวชวนแฟนกินข้าวก่อนแล้วค่อยบอกเลิกเขา ถ้าไปบอกเลิกตอนเขาหิวเนี่ย มันอาจจะฆ่าเราได้ว่าไปงั้นนะ มันโมโหหิวคนเราไว้ใจเฮ้ยหิวไว้ว่าซวยเลยครับวันนั้นเนี่ย ผมจำเพลงนี้ได้ทั้งหมดก่อนขึ้นรถมีปัญหาอะไรไม่ทราบคิดอยู่นะกดเช็คเพลงนี้ขึ้นทีไรนะผมลืมปัญหาเดิมอ่ะท่านเป็นไหม ฟังเพลงไหนเราคิดถึงเพลงนั้นอ่ะนึกถึงอะไรไม่รู้เรื่อยเปื่อยไปเลยจนจบเพลงนั่นคือวิธีดึงความรู้สึกออกจากปัญหาเดิมๆครับเพื่อไปสร้างฐานกำลังใหม่แล้วกลับมาคิดใหม่ ผมฟังเพลงนี้จนร้องได้ทั้งเพลงอ่ะ แต่ก็คิดมากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผู้หญิงคนนี้เจอแฟนตอนเย็นรู้แฟนหิวข้าวเลยชวนกินข้าว ถ้าเจอกันดึกๆล่ะ แฟนเขากินข้าวมาแล้ว เพลงนี้ก็ต้องเปลี่ยนครับ ง่วงไหม นอนกับใครมาหรือยัง ถ้ายังมานอนกันก่อนเอาไหม มีเรื่องจะนอนกับเธออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละครับ มันไม่เลิกก็หรอกเจอดึกๆอ่ะดันไปเจอกันหัวค่ำไปหน่อยเท่านั้นแหละใช่ไหม นี่คือวิธีดึงตัวเองออกจากปัญหาครับอีกประการนึงนะครับ ถ้าท่านหัวเราะออกมาได้เนี่ยชีวิตยังอยู่ได้อีกยาว และการหัวเราะเนี่ยนะถ้าปกติที่สุดเนี่ยหัวเราะคนอื่นเนี่ยปกติครับยิ่งหัวเราะความหายนะคนอื่นนะ ปกติมาก วันนั้นผมไปเดินห้างเจอคนขายลอตเตอรี่ชนกระจกก็ตาเขาบอดอ่ะไป หายเลย แถวนั้นอยู่กันห้าหกคนไม่มีใครบอกสักคนน่ะ แกชนจนสามครั้งถึงได้เข้าไปได้ ผมก็อยู่ มันมันเหมือนกันนะ ไอ้มันแบบ ลึกๆเนี่ยมันซาดิสทุกคนนะผมว่าเนี่ยนะ คือขำความหายนะคนอื่นเนี่ยปกติ แต่ถ้าท่านเป็นคนขำความหายนะตัวเองได้เนี่ยนะ อยู่ได้นานครับ ใครเคยหัวเราะเยาะตัวเองได้เนี่ยไม่ตายก่อนกำหนดครับ เคยเดินชนกระจกแล้วขำตัวเองเคยไหมฮะในความเซ่อซ่าของเราเนี่ยเป้งอันนั้นแน่ ใสจังเนี่ย อย่างพวกนี้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ไม่ค่อยไปไหนครับนะ เดินตกท่อผลักหลุมไปเลย อะไรเงี้ย ก็ตกไปเองอะใครก็ผลักลงไปล่ะใช่ไหม อะไรนักหนาแต่บางคนมันไม่ไงบางคนแป้งเช็ดอะไรนักหนาใสเกินเหตุบ้าไม่สักบ้าอะไรเงี้ย ก็ประตูอยู่นู้นแล้วมันเดินอะไรตรงนี้ใช่ไหม อย่างนี้จะอยู่ครับผมไประยองวันนั้นผมหลงทางอ่ะผมยังขำตัวเองเลยนักพูดภาษาอะไรว่าคุยไม่รู้เรื่องอ่ะขับรถไปตามทางอย่างดีใช่นะสักพักมีสองแยก ไม่มีป้ายด้วยอันนี้มีการให้เดาเลยจะไปทางไหนดีเนี่ยนะครับผมเอาไงกันแน่วะเนี่ยเฮ้ยเอางี้ว่ะจอดถามเลยจอดปั๊บป้าก็เด็กแกดายย่าอยู่หน้าบ้านไอเราก็รีบลงไปเลยกำลังจะไปสายนั้นลงไปเสร็จป่ะขอโทษครับคุณป้าครับถนนเส้นนี้มาไปไหนป้าทราบป่ะครับผมหลงทางครับ แกก็หันมามองผมเห็นละแต่ไม่คุย ดายย่าต่อ เฮ้ยหูไม่ดีป่ะ ถนนเส้นนี้ไปไหนป้าทราบป่ะครับผมหลงทางครับแกโมโหครับพอพูดกับแกดังๆหน่อยนะทิ้งมีดเลยหันกลับมาบอกถนนน่ะไม่ไปไหนหรอกว่าแต่มึงจะไปไหนแล้ววันนี้ ผมขับรถแล้วก็มาขำแต่กูไปถามมันทำไมว่าถนนไม่ไหน ถนนเนี่ยมันก็อยู่มานานแล้วอะ เราต้องถามว่าเราจะไปไหนแกจะได้บอกทาง คนเรามันมีอย่างนี้ด้วยเนี่ยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวเราะกับตัวเองครับชีวิตจะอยู่ได้ กับความสุขวันนี้นะในยุคมิเลเนียมเนี่ย ไม่ได้ผูกพันว่าเราจะต้องมี ไอ ที เยอะขนาดไหนไฮเทคเยอะขนาดไหน แต่ high touch ครับการสัมผัสแบบนิ่มนวลกับชีวิตเนี่ยมันยังต้องมีครับไม่ต้องแบบ สร้างเงื่อนไขของชีวิตด้วยชีวิตต้องมีวัตถุเยอะต้องมีเงินทองเยอะจึงจะมีความสุข มันพิสูจน์มาแล้วเรียบร้อยครับ ตอน สามสิบเก้าถึงสี่สิบสอง ได้พิสูจน์ไปที่เรียบร้อยแล้วว่าเงินไม่ใช่คำตอบทุกอย่างของชีวิตเสมอไป เงินเป็นส่วนหนึ่งของความสุขเป็นปัจจัยครับแต่ไม่ใช่ทั้งหมด ท่านมีเงินซื้อหนังสือมาได้อ่านหนังสือมาเต็มตู้เลยแต่เอาเงินซื้อความรู้ใส่หัวไม่ได้ ถึงนาทีนั้นต้องอ่านครับแสดงว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดครับมันซื้อไม่ได้ทุกอย่าง ฉะนั้น นาทีนี้ถ้าท่านมีเงินมากเงินน้อยไม่ใช่ปัจจัยของความสุขมากสุขน้อยเอาแค่เนี่ยรอบๆข้างเราอะทำให้เป็นความสุขได้ก็ดีแล้วมีลูกเล่นกับลูกก็มีความสุข มีสามีมีเพื่อนล้วนแล้วแต่ความสุขทั้งนั้นแหละครับลูกมาเล่นกับเราเล่นกับเขาสิครับแม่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 มาอะไรบินได้ เราก็คุยกับเขาซะหน่อยมาอะไรล่ะลูกบินได้หรอ แม่บอกมาก่อนมาอะไรบินได้ มาวิเศษหรือเปล่าบินได้อะไม่ใช่ มามีปีกอะมามีปีกบินได้ไม่ใช่ ลูกจะภูมิใจมากเห็นแม่โง่แบบนี้มันมัน ใจจริงแม่เราตอบไม่ได้เดี๋ยวนะ ท่านก็ต้องเล่นกับเขาจริงไหมฮะโอ้ยากมากเลยไหนเฉลยแม่ฟังดิม้าอะไรบินได้ลูก ม้ายังปอ แมลงปออะแมลงปอ
อ๋อ
มันพูดไม่ชัดหรอกใช่ปะ ดีมากเลยแมลงปอไปอาบน้ำอาบท่าซะ ช่วงนาทีเนี่ยท่านมีเงินเท่าไหร่ถ้าท่านไม่มีลูกไม่มีลูกอย่างนี้ไม่ซื้อไม่ได้ครับ
ม้าแมงปอ
ใช่ไหมฮะบางคนไม่เล่นเลยธุรกิจมีปัญหาหน่อยลูกมายุ่งสูงสิงงุนงิดแม่แม่มาเลยเป็นได้ อย่ามายุ่งได้ไหมแม่ยุ่งกุ้มอาบน้ำอาบท่านอนไปก็แม่บอกมาก่อนมาเลยบินได้ มาพ่อสิบินได้อะ ต่อไปลูกมันไม่มีอะไรถามแล้ว มันท่องในใจม้าพ่อกูบินได้ม้าพ่อกูบิน ไปโรงเรียนจะไปบอกเพื่อนม้าพ่อกูบินได้ด้วยแม่บอกเนี่ยนะครับ จะไปอยู่ยังไงล่ะครับแบบเนี้ยเพราะนี่คือความสุขรอบตัวถ้านั้นทิ้งไปซะเงินเท่าไหร่ก็ซื้อกลับคืนมาไม่ได้เห็นไหมครับฉะนั้นในนาทีของมิลเลนเนียมอย่างนี้เนี่ยผมยังไม่ละทิ้งในเรื่องของความรู้สึกรอบๆตัวพวกเราครับ แม้นาทีนี้ท่านอาจจะมีปัญหา ทุกคนก็มี ธุรกิจมีปัญหาใช่ไหมครับขาดทุนแลกเปลี่ยนเงินตราบางคนล้มไปเรียบร้อยแล้วบางคนไม่มีงานทำบางคนบอก
ก็ขอขอบคุณจักรพลชมพูฤทธิ์ด้วยนะครับผมว่าที่แบบว่า มาสร้างรอยยิ้มให้ผมนะ สร้างความตลกให้ผมนะครับผม คือแบบว่าสถานการณ์แบบนี้เนาะ แล้วก็มีรอยยิ้มไว้เป็นจิตใจที่ดีนะทุกคน ก็ถ้าเกิดลิงก์นะครับผมอยากดูนะใต้ล่างได้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลงที่ใต้ล่างกันนะลิงก์ของเขานะครับผมที่ผมดูอยู่นะ ขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบายครับผม